ดีค่ะ พบกับช่องน้องดากับแม่คนอีสานอยู่เมืองกรุง วันนี้แม่น้องดาก็จะมาแกงขี้เหล็กนะคะ สวัสดีแม่เอาบางโอนในแม่น้องดาก็นั่งมอสมลา ไก่เด้อ สมลองกันแบบสุกสลายเยิง มีเครื่องเคียงอะไรบ้าง มีน้ำย่านาง มีพริกแกง มีกระชาย มีกะทิ แล้วก็มี ขี้เหล็กนะคะ ใบขี้เหล็กนะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ ปลาทูเค็มชะอมนะคะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็จะไปแกงให้ดูนะคะ แม่น้องดาก็จะใส่ กระชายนะคะตำไปก่อน ตำรวมกันค่ะ หยาบๆนะคะแม่น้องดาก็จะใส่ พริกแกงนะคะ นี่มันเป็นสูตรของแม่น้องดานะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ แม่น้องดาก็จะตัก ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปแกงกันเลยค่ะ ลงไป ผัดกับพริกแกงนะคะ เราก็จะนี่นะคะพริกแกง นี่นะคะพริกแกงเราใส่เลยค่ะ เราใส่พริกแกงผัดนะคะ น้ำยะนางนะคะ นี่ค่ะ แกงง่ายๆสูตรง่ายๆของแม่น้องดานะคะ แกงแบบสุกเสรยืงแกงไม่มีสูตรนะคะ แม่น้องดาก็ เสร็จแล้วแม่น้องดาก็จะใส่ ขี้เหล็กนะคะใบขี้เหล็กนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ พริกแกงเยอะไปหน่อยนะคะ นี่ก็ แม่น้องดาก็คนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็ใส่กะทิค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ไปก่อนแล้วค่อยมาปรุงนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้ว เดี๋ยวแม่น้องดาก็ปรุงนะคะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่รสดีน้ำปลา แม่น้องดาจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะคะ เพราะว่าแม่น้องดามันมีเครื่องปรุงรสเค็มเยอะ มีทั้งกะปิ มีทั้ง ไอ้ปลาทูเค็มหรือว่าปลาทูหมัก ปลาทูหมักนะคะ ปลาทูเค็มนะคะ ได้รส เสร็จแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กค่ะ ร้อนๆค่ะ ไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องดานะคะ กับน้องดา มีแกงขี้เหล็กไข่ต้มนะคะ กินง่ายๆค่ะ แม่น้องดาทำเองนะคะ แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆแม่น้องดานะคะ นะคะทุกคน ใส่กะทินะคะ น้องดาชอบกินไหมคะ แกงขี้เหล็ก กินค่ะลูก อร่อยด้วย มันเริ่มไม่เอาบองโอนมาหกบายพอแม่น้องดา ใช่ไหมคะ
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม กับอะไรคะ แกงขี้เหล็กนะคะ ลองกันยืงเด้อ มาหกของเนีย กินง่ายๆอยู่ง่ายนะคะ น้องดากินแกงขี้เหล็กนะคะ อร่อย นี่นะคะทุกคน ถ้าจะอร่อยนะคะ ต้องคลุกกับข้าวจานเดียวอร่อย หอมอร่อยด้วยค่ะ อันนี้ไม่เอาบางโอน กินขี้เหล็กนะลูก มาตักเอาเองลูกอ่ะ ตักเอาเองหนูเป็นคนชอบกินแกงขี้เหล็กด้วย เอาตักเอาเองลูก อ่ะตักเยอะๆเลย ไข่ต้ม น้องดากินง่ายอยู่ง่ายค่ะ แม่พากินอะไรน้องดาก็กินค่ะ แม่น้องดาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ